เป็นจังไดเป็นจังไดคือ มาไปอยู่นี่นะ
โอ้ยเว้าก็เว้าเด้อ รับโทรศัพท์สายซ้อนทีละ5สาย
เออ
คันแม่นว่าค่ารับโทรศัพท์อยู่นะ
เออ
ลงให้ FC ได้แล้วแต่โดนแล้วเด้
แม่นบ่คือว่าตื่นขึ้นรับแต่ตี 4พุ่น
อย่าว่าแต่ตี 4ฮอดบ่ได้นอน เมื่อคืนนี่ไปอยู่วัดปูวัดป่าอุดร ยังบ่ทันได้นอนฮอดตอนนี้คือสิว่าบ่ได้นอนเลยก็บ่แม่นงีบชั่วโมงเดียว
งีบชั่วโมงเดียว
ลงปูวัดป่าอุดรเสร็จตีรถกลับมา ตีรถกลับมาแล้วก็มาเฮ็ดไลฟ์สดมื้อเช้านี้
ครับผม
แล้วก็ตามมาตามเลขไอ้ตัววงใน คือตั้งแต่ตี 5โทรศัพท์นะ
เอาง่ายๆว่าทางทีมงานน่ะ มื้อวานนี่เฮ็ดงานหนัก ตั้งแต่เช้าเลย เช้าจนฮอดทุกมื้อนี่จนฮอดเวลานี่เลย
จนถึงตอนนี้ครับ
เพราะว่า FC นี่รอคอยตรงนี้กันหลาย
แล้วปัญหาที่เฮ็ดให้ล่าช้าอีกอย่างหนึ่งคือ มันติดต้องมารับโทรศัพท์แหม
แม่นบ่มันรับหลายโพดเอา
โอ้
ไอ้ก็อยากให้ FC เข้าใจเนาะครับผม
คือ ถ้าบ่รับเลย
ก็บ่ได้
ถ้าบ่รับเลยก็สิบ่ได้ครับ FC ก็สิว่าเฮาจังซั่นจังซี่อีก
แล้วตอนนี้ที่ทายถ้ำกันอยู่เนี่ยทางทีมงานนะครับผมได้ปิดโหมดไว้ปิดโหมดใช้โหมดเครื่องบินไว้
ครับโหมดเงียบตอนนี้โหมดเงียบครับต้องขออภัยด้วยครับต้องขออภัยอีหลี
แมนขออภัยครับ
ครับ ตอนนี้85สาย
ที่ค้างอยู่
ที่ค้างอยู่แต่บ่ได้รับเนี่ย
ของผมนี่200กว่าสาย แล้วกับคนอื่นอีก
เฉพาะครึ่งชั่วโมงดิ85สายนี่
แมนของผมนะซ่อนตอนนี้นะสิประมาณ9,999 สาย ที่ถ้ารับอยู่แต่เดี๋ยวเฮ็ดคลิปเสร็จก็สิฟ้าวไปรับให้
เอามาฝ่าวมันเดี๋ยวมันสิบ่ทันเวลา
เอาสิว่าท่านเวลาเพิ่นเอาว่าจังใดล่ะ
โอ้เห็นตัวเลขแล้ว หนักใจอยู่คือกันเด้อครับ หนักใจแทน FC อยู่ดอกครับ
หนักใจจังใดมันสิซื้อได้หรือซื้อบ่ได้
มันสิซื้อบ่ได้ไหม
แม่นอยู่บ่
ชัดเจนบ่
ชัดเจนชัดเจนเดี๋ยวจัดการให้เรื่องกล้องนะ
โอ้ย FC เอ้ยจังไดกะ FC ครับผม ทุกท่านเด้อครับเด้อจังไดกะ เพิ่นให้มาจังซี่ครับ ผมก็หนักใจแทนอยู่ดอกเนาะ ย่านมันจับบ่ได้ไหม เลขตัวนี้ก็ถือว่ามีกระแสมาอยู่ดิ
ครับ
เลขตัวนี้ เอาดู วิ่งนะเบิ่งวิ่งก่อนครับ
ครับผม
วิ่งบนนี่คือวิ่งไปที่3
ครับ
วิ่งบนวิ่งไปที่ 3แล้วก็วิ่งล่าง
ครับ ครับ
วิ่งไปที่7
7
คลิปที่แล้วเขาบอกว่า7 ล้านเปอร์เซ็นต์แม่นบ่
แมน
แต่ว่าเขาบ่ได้เน้นเขาบ่ได้บอกว่า สิบนหรือล่างนะแต่ว่าให้เน้นไปทางล่างอยู่
ครับ
ครับแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นให้มาจังซี่ละ
ครับ
ครับผมเนาะในส่วนเม็ดเดียว เนาะเม็ดเดียวฟันไปที่72
เพิ่นฟันไปที่72เลย
แมนครับ
ก็คือเฉียดเลขดัง73นี่
แมน
เฉียดปุ๊บอีหลีนี่
ค โอ้ยจักสิว่าจังได
เออ
ให้ว่าเบียดจนใครแม่นรถแล่นไก่กับปิวเอาไป
อืม โอ้
เนาะ
ครับ
มันนี่
แล้วเพิ่นว่าจังไดพ่อบัตรนี่มาเน้น72ปั๊บแล้ว73เพิ่นล่ะ
72เนาะเน้น เม็ดเดียวนี่คือ72นะ
ครับผม
แต่ก็อย่างที่ทีมงานเคยบอกเนาะ
ครับ
กับเพิ่นแจ้งมาเนาะเพิ่นให้มาเม็ดเดียว
ครับ ครับ
เปอร์เซ็นต์ความแน่นอนมันหลาย
ครับ
เนาะกะ ถามว่ามีโอกาสที่จะ หลุดได้บ่
ง่อยมันหลุดเบิดมันหลุดได้เบิดคู่อันแล้วก็มันก็เข้าได้เบิดคู่ตัวเลข
ถูก นะ
เพราะสิ่งที่เอามาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสำนักไหนมันคือการคาดเดาล่วงหน้า
ครับ มันคือการคาดเดาล่วงหน้านะครับ
เพราะว่าเลขมันยังไม่ออก
ครับ เพราะว่าเลขยังไม่ออกก็เลยเป็นการคาดเดาล่วงหน้าแต่สำหรับการคาดเดาของเลขลับวงในนะครับ
แมน ครับผม
คาดเดาจากข้อมูล วงใน ครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ครับกว่าจะถึง
ครับ
บ่ายสองช่วงเวลา เริ่มทำงานของกองสลาก
ครับ
มันก็ยังเหลือเวลาอีกหลาย
ครับ
ครับ ฟันไปที่72 แต่
ฟัน ครับ
ถ้าหลุดตัวนี้
ครับ
สิมาออกเลขหลังทันทีครับ
เลขดังคือ73
แม่นครับ นี่แหละที่บอกว่าหนักใจ
อีหยังเนี่ยมีเลขอะไรแน่น่ะ
นะ เนาะ
ครับ
นี่คือที่ทางเจ้าของข้อมูลเป็นไห้ไว้เนาะครับเนาะ
ครับ
ถ้ามันจะหลุดจากตัวนี้จริงๆตัวที่จะมามีแค่3ตัวนี้
ครับ ครับ
นะครับ
ครับ
มีแค่3ตัวนี้
คือ
73 57แล้วก็53
ครับ
แต่
ครับ
เนาะอีกหนึ่งข้อมูลครับ อีกหนึ่งข้อมูลคือ ระวัง
ครับผม
ครับระวังตัวนี้ครับชัดเจนปะ
ชัดเจนครับชัดเจนชัดเจน
ผมจะบ่เว้าเนาะจะบ่เว้าอ่านเอาเด้อครับเด้อ
ครับ ครับ
บ่อยากเว้าวันใด
อ่า
เนาะบ่อยากเว้าดอกว่าเลขใส่กุญแจนะ
อ่า <laughs> เออ
เนาะ เนาะ
ระวังเหล็กใส่กุญแจ
43กับ79
นั่นมันเป็นตาย่านมองนี่ล่ะ
แต่มีความเป็นไปได้เด้
แมน
ที่เลขในนี่สิมาทั้งบนทั้งล่าง
แมนแมน มันเป็นไปได้เบิดตอนนี้
มีความเป็นไปได้ครับ นะเพราะฉะนั้น ให้เอาไปพิจารณาครับ
ครับ
ณตอนนี้ก็ 10 โมง 10 โมงประมาณ
41 โมง
ใกล้จะ 11 โมงแล้ว 10 โมงครึ่งอะตอนนี้ 10 โมงครึ่งครับที่ถ่ายทำเนี่ยเพิ่งได้แนวทางมานะครับทั้งส่วนเจ้าของข้อมูลกับประชุมกันเพิ่งจะออกจากห้องประชุม
ครับครับ ครับ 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 ครับผม แมน
นะครับเฮาโทรตามตั้งแต่เช้าแล้ว
แมน
เพิ่นประชุมอยู่
เพิ่นประชุมอยู่เพราะว่าวังหนึงเนี่ย บุญนำโชคโทรไปเนี่ย
ครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้พี่ประชุมอยู่นะ
ครับ
แอร์นะแอร์เย็นๆนะทะลุโทรศัพท์ออกมาเลยเขาก็ปิดห้องประชุม
ครับ ครับ นี่แหละครับก็สลับกันไปสลับกันมาอยู่นะทีมงานเอ้า ผู้หนึ่งรับโทรศัพท์อันจาก FC ผู้หนึ่งโทรตามแนวทาง เพราะคนนี้โทรตามแนวทาง เพราะคนนี้รับโทรศัพท์จาก FC คนนี้ก็โทรตามแนวทาง ให้ว่าตั้งแต่ตี 5:30
ครับ
เริ่มเขามาไล่ไล่สายซ้อนสายซ้อนสายซ้อนเข้ามาแล้วผมก็บ่สามารถที่จะรับสายได้เพราะว่ากำลังทำงาน
ครับ
เนาะครับเนาะ
ครับ
มันก็เลยต้องขอโทษขออภัยทั้ง FC จริงๆดิ
ครับ
หมดทีมงานนั่นแหละ ทั้ง FC บุญนำโชค
ครับ
FC คนมีโชค
ครับ
บุญพารวยใจบุญ
ครับ
นะครับทั้งพิมพ์พระโชค
ครับ
ข้องพารวย ครับนี่คือทีมงานของเฮามีบ่แม่นมีแค่ช่องเดียว
ครับ
นะครับ แต่สายใหม่
สายใหม่ครับ
สายใหม่
ไอ้โทรศัพท์ไผก็ล่ะที่ว่าไอ้ลำโพงเด้งออกจากเครื่อง <laughs> โอ้ยปวดโพเลย
เอาโอเควะชัดเจนไปเอาย้ำอีกรอบ
ชัดเจนอยู่สิให้ย้ำอีกดิเดี๋ยวนี้สิให้ย้ำอีก
เอา เนาะ เอา
เอา
บ่ได้เขียนวันที่นะครับ เข้าใจตรงกันเนาะ
ก็คือมือนี่ล่ะนี่
ครับมื้อนี้ล่ะมื้อนี้ล่ะ
เลขที่ออกมื้อนี้นะ
วิ่งบนไปที่3ครับ วิ่งล่างไปที่7ครับ
ครับ
วิ่งล่างไปที่7เม็ดเดียวคือ72
ครับ
นะครับ แต่ทุกอย่างไม่สามารถที่จะการันตีได้100%
ครับ
นะครับ เพียงแค่ว่าเปอร์เซ็นต์ความน่าเชื่อถือมันสูง เพราะจากข้อมูล 42 เม็ดเดียวงวดที่แล้วนั่น
ครับผม
ครับผม แล้วก็ถ้า 72 หลุดได้ครับได้โอกาส ถ้าสมมติว่ามันหลุดเนี่ย มันจะมาเข้าเนี่ยเลขอันนั่นละเลขที่ซื้อมาได้นะ
ครับผม
ครับ แล้วก็57นาทียังพอได้อยู่กับ53
ได้อันนี้ได้
เนาะสองอันนี้ได้อยู่ครับ แต่นะ เลข
เลขใส่กุญแจ
ใส่กุญแจ
ครับ
นี่ครับ 43 49 ระวังเด้อครับ
ครับ
เลขตัวนี้ครับ ให้ระวังดีๆเอาโอเคเนาะชัดเจนเนาะ
ครับผม เอารถบ่
เอาเลยตัว
<laughs> เอาฝากอวยพร FC นะเอา
ครับก็ให้ผมอยากจะบอกกับทาง FC ทุกท่านว่า
ครับ
เนาะในส่วนของเลขลับวงในเนี่ยนะครับ ถึงแม้เปอร์เซ็นต์ความมั่นใจเนาะ
ครับ
ข้อมูลอ้างอิงน่าเชื่อถือมีโอกาสเข้าสูง แต่กะอย่าได้แบบว่ามั่นใจเต็มที่100%แล้วทุ่มเนาะเฮาต้องใช้สติในการพิจารณาดีๆครับ
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะมันเป็นไปได้หมด
ครับแมน
มันสามารถเปลี่ยนแปลงในช่วงขณะเวลาใดเวลาหนึ่งถ้ายังบ่ถึงช่วงที่ว่าเขายกลูกบอลขึ้นมาแล้วประกาศ
แม่น
รางวัลที่หนึ่งออดออดนั่นแหละครับ ทุกอย่างมันก็ยังสามารถเปลี่ยนแปลงได้เนาะ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นข้อมูลที่ให้มานี่
ครับ
ก็ให้เอาไปพิจารณาโดยใช้สติดีๆ
ครับ
ครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับก็ให้ FC ทุกๆท่านนะครับเฮงๆครับ มีโชคมีชัยนั่นแหละในงวดนี้เนาะครับเนาะ
ครับ ครับ
บุญพาวาสนาทรงทุกคนนี่ก็ ให้ได้ตัวเด็ดตัวดี แล้วก็เฮงๆ กัน
อยากให้รวยทุกคน
อยากให้ถูก อยากให้รวยทุกคน
ครับ
เนาะ แต่มันก็อยู่ที่บุญไผบุญมันนำ
ครับ ครับ
เนาะ
ครับ
คือกังเรื่องเว้าเรื่องของบุญคือเงินที่ฝากธนาคารครับผม
แม่นแม่นแม่น
คือเงินที่ฝากธนาคารเนาะ
แม่น
เฮาต้องเอาไปฝากไว้ก่อน เฮาจังสิเบิกออกมาใช้ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นเฮาต้องเฮ็ดบุญก่อนบุญจังสิมาหนุนนำเฮาให้เฮามีโชคดี
ครับ ครับ
ครับผม ถ้าบ่ได้ฝากเงินไว้ ไปกู้เขามา เฮาก็สิเป็นหนี้ เฮาก็ต้องไปใช้คืนเขาคือเก่า
ครับ
ครับ เนาะ ก็ให้ใช้สติ
ครับ
ในการลงทุน ครับผม สวัสดีครับ
อันนี้เป็นแนวทาง
ครับ
แล้วบัดนี้ฝากอีกเรื่องหนึ่งนะ
ว่า
เสื้อตัวนี้ละคือแล้วเด้อ อย่าเอาไปใส่เด้อ <laughs> อ้าวครับ บัดนี้ FC